และสิ่งหนึ่งที่อิสลามนั้นส่งเสริมนั่นก็คือการทำมาค้าขายการประกอบอาชีพแน่นอนว่าอิสลามนั้นส่งเสริมให้กระทำ แต่จะต้อง ประกอบอาชีพด้วยกับความซื่อสัตย์สุจริตไม่หลอกลวงไม่คดโกงหรือกับการปิดบังอำพรางข้อตำหนิต่างๆในการค้าขายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจที่เป็นมุสลิมนั้นจะต้องระมัดระวังในสิ่งที่เขานั้นขายของ หากว่าเราต้องการที่จะให้การค้าขายของเรานั้นมีความจำเริญมีความบารอกัตเราจะต้องมีความซื่อสัตย์เราจะต้องขายของตรงไปตรงมาไม่มีการปกปิดไม่มีการหมกเม็ดในสินค้านั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำมากล่าวเรียนกับพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายสิ่งที่เป็นคุณงามความดีในอิสลามนั้นนะครับหะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอันบัยยานิบิลคิยารมาลัมยะตะฟัรรกอนบีบอกว่า คนซื้อและคนขายนั้นมีสิทธิที่จะเลือกนะครับเขามีโอกาสในการเลือกจนกว่าอะไรครับ ทั้งสองนั้นนะครับได้ตกลงซื้อขายกันหรือไม่ตราบใดที่เขายังอยู่ในสถานที่เดียวกันนั้นนะครับคือการที่เขานั้นยังไม่แยกออกจากกันก็ยังมีสิทธิ์ในการซื้อขายในการเลือกนะครับตราบใดที่เขายังไม่แยกออกจากกันนะครับแต่ว่าอะไรครับนบีบอกว่าฟะอินซะดะกะวะบัยยะนะบูริกะลาฮุมาฟีบัยอิฮิมานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอก นะครับประเด็นสำคัญเลยนบีบอกว่า หากว่าเขามีความซื่อสัตย์นะครับเขาทั้งสองเนี่ยนะครับคนที่ซื้อและคนที่ขายโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ขายเนี่ยนะครับมีความซื่อสัตย์บอกรายละเอียดนะครับในสินค้านั้นตามความเป็นจริงนะครับแล้วเขาอะไรครับบูริกะลาฮูมาฟีไบอิฮิมา นบีบอกว่าแล้วเขาก็จะได้รับความจำเริญในการซื้อขายนั้น นะครับบอกความจริงนะครับอธิบายในสินค้านี้หากว่ามีข้อตำหนิเราก็บอกเข้าไปหากว่ามีสินค้านี้ นะครับสินค้านั้นดีไม่มีข้อตำหนิใดๆนะครับเราก็ต้องบอกความเป็นจริงมันก็จะทำให้การค้าขายของเรานั้นมีความจำเริญและนบีบอกว่าวะอินกะซะบะวะกะตะมามุฮิกัตบารอกะตุบัยอิฮิมาและนบีบอกว่า หากว่าเขานั้นโกหกกะซะบะวะกะตะมาและปกปิดอำพรางนะครับข้อตำหนิของสินค้านั้น มุฮิกัตบารอกะตุบัยอิฮิมาความจำเริญในการค้าขายของเขานั้นก็จะหายไปทันที นะครับหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมอิหม่ามบุคอรีหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรี ฉะนั้นนะครับอิสลามก็เลยให้ความสำคัญกับการค้าขายฉะนั้นพี่น้องครับเราเห็นในสังคมปัจจุบันนะครับแม่ค้าพ่อค้านะครับไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตามนะครับ สิ่งเดียวที่เขาคำนึงถึงคือผลกำไร ต่อให้เขาต้องแลกด้วยกับการโกหกการปกปิดการอำพรางต่างๆมากมายเหล่านี้พี่น้องครับถึงแม้ว่าเราจะได้ทรัพย์นั้นมาถึงแม้ว่าเราจะได้เงินที่เราโกงเข้ามาปกปิดสินค้านั้นมาขายในราคาที่สูงกว่าความเป็นจริง นะครับหรือไม่ก็ ไม่บอกว่าสินค้านั้นมีข้อตำหนิบางคนซื้อไปแล้วใช้ไม่ได้ นะครับบางคนซื้อรถมานะครับโดยที่พ่อค้านั้นปกปิด นะครับข้อตำหนินะครับเสียตรงนั้นเสียตรงนี้ ถึงแม้ว่าเราจะได้ทรัพย์สินนั้นมาพี่น้องครับ ทรัพย์นั้นมันก็จะหายไปจากเขาเขาจะไม่มีความจำเริญในการใช้ชีวิตเพราะนบีบอกว่ามุฮิกัตบารอกาตุบัยอิฮิมา สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทรัพย์ที่เราได้มานั้นหนึ่งการกินทรัพย์ของฮารอมและความจำเริญในชีวิตของเรานั้นจะไม่มีและมันจะหายไปนะครับนี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวนกับสิ่งที่เราได้นั้นมาเราได้มายังไง นะครับได้มาจากการโกงเขาการปกปิดการขายสินค้าที่ไม่เป็นธรรมฉะนั้นนี่คือข้อสั่งเสียสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเน้นย้ำนะครับกับบุคคลที่ขายของนะครับพ่อค้านักธุรกิจต่างๆมากมายเหล่านั้นอยากจะให้ เขามีความจำเริญถึงแม้ว่าเราจะได้ทรัพย์นั้นน้อยนะครับขายในราคาที่นะครับพูดเป็นความเป็นจริงเนี่ยแน่นอนมันก็จะทำให้การค้าขายของเรานั้นมีความบารอกัตนะครับปัจจัยสำคัญพี่น้องครับในการใช้ชีวิตนั้นคือการจะทำอย่างไรให้ทรัพย์ของเรานั้นมีความจำเริญเมื่อความจำเริญมาเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้การใช้จ่ายในครอบครัวของเรานั้นก็จะมีความจำเริญด้วยนะครับมีความบารอกัตในสิ่งนั้นด้วยนี่คืออยากจะเน้นย้ำ กับพี่น้องนะครับในเรื่องของการค้าขายการทำธุรกิจการใช้ชีวิตนะครับว่าเราทำอย่างไรที่จะให้ชีวิตของเรามีความบารอกัต เราโกหกเราปกปิดแน่นอนครับชีวิตของเรานั้น ความบารอกัตก็จะหายไปจากชีวิตเรา